มานะครับวันนี้วันหยุดนะครับก็มีเวลานะครับทำความสะอาดของสะสมนิดนึงนะครับเอ่ออันนี้มันเป็นพวกลาย play arts kai นะครับผมเก็บสะสมมานานมากแล้วนะน่าจะตั้งแต่ก่อนทำช่อง ToyTrick นะครับช่อง toytrick เนี่ยมันฟลุกนะครับ <laughs> ที่มีคนตามนะแต่ว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยผมเก็บเป็น เอส ไอ ซี นะครับเป็น play arts kai เป็นพวกกาโร่อะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นของที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับก็ตัวพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นวัสดุยาง พี วี ซี นะครับมันเป็นยางนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยมันมีการทำสีมันก็จะมีอาการเสื่อมนะครับของสีของตัววัสดุนะครับเวลาเจอแดดเจอความร้อนอะไรพวกนี้มันก็จะมีเหนียวมีอะไรบ้างนะครับยิ่งเป็นงานจีนยิ่งหนักเลยนี่ผมยกตัวอย่างตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะครับตัวนี้ตอนซื้อมาแรกๆนะครับมันเป็นตัวกัปตันอเมริกาผมก็ไปโมไปทำสีไปนู่นนี่นั่นอันนี้มีอาการเหนียวแล้วแล้วก็ข้อต่อก็เริ่มงี่เง่าแล้วนี่แบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดไม่ได้หยิบมาดูนี่ไม่รู้เลยนะว่าเป็นขนาดนี้ละ เนี่ยนะครับแล้วก็สีเหนียวนะฮะสีเหนียวแล้วก็ตามตัวเริ่มหนึบๆแล้วนะครับแล้วก็ฝุ่นเนี่ยฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นสกปรกเนี่ยที่มันเข้าไปฝังตาม detail อะไรพวกนี้นะครับถ้าไม่ทำความสะอาดมันก็จะฝังเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางทีเอาไม่ออกนะครับก็วันนี้แหละถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะทำความสะอาดมันนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับนะฮะตัวนี้เป็นตัว Solid Snake นะครับเป็น character จาก Metal Gear นะฮะเป็นตัวที่แพงมากนะคือรู้สึกที่ผมมีตอนนี้ตัวนี้จะแพงสุดแล้วนะครับเมื่อก่อนตอนราคาดีดแบบมากๆเลยนะครับใน eBay น่าจะ หมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ถึงแล้วน่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับแต่ว่าในกลุ่มเมืองไทยก็น่าจะไม่ถึงแล้วมั้งนะครับเพราะว่ามันเลิกกระแสมันเลิกคิดไปแล้วรู้สึกในลายของ Metal Gear เนี่ยตัวที่แพงที่สุดน่าจะเป็นตัว Quiet นะครับ Quiet ที่เป็นตัวผู้หญิงเป็น sniper ตัวนั้นน่ะตอน peak สุดผมเคยเห็นอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ถึงแล้วเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นสองตัวนี้แหละใน Metal Gear ที่ราคาสูงๆมันเป็นตัวที่หายากเหมือนกันเป็น character ของผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่ามันจะมีดาบมีเป็นแพ็คหลังเป็นอะไรคล้ายๆปลาหมึกอะนะครับตัวนี้หายากเหมือนกันนะครับก็ราคาดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวนี้รู้สึกอาการหนักเหมือนกันเพราะว่าไอ้พวกฝุ่นพวกอะไรมันไปเกาะตาม detail แล้วเนี่ยพวกนี้นะครับก็ต้องทำความสะอาดเขานิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะอาจจะชำรุดได้นะครับในเรื่องของผิวสีผิววัสดุนะครับทำความสะอาดมันนิดนึงแล้วก็อันนี้อันนี้คือนำเหนือเลย อันนี้เป็นแบทแมนโจ๊กเกอร์จริงๆเป็นงานจีนนะครับแต่ว่าเป็นงานจีนที่ทำออกมาค่อนข้างดีมากเป็นล็อตแรกด้วยนะครับไม่รู้ว่าล็อตล็อตหลังๆงานขนาดไหนนะแต่ว่าล็อตนี้เป็นล็อตแรกนะครับสีเสือ detail มาดีเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบไม่ไม่อยากขายต่อนะครับเพราะว่าราคามือหนึ่งมันแพงตัวนี้นะครับอันนี้เป็นราคาเอ้ยตัวนี้เป็นงานจีนนะครับราคามันถูกแต่ว่า detail มันโอเคอ่ะถือว่าโอเคใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองทำความสะอาดดูนะครับวิธีทำความสะอาดเนี่ยให้ผมให้ดูฝุ่นทำไมต้องทำความสะอาดเนี่ยดูฝุ่นเลยเนี่ยเกาะขนาดนี้และอย่างฝุ่นอย่างเงี้ยไปล้างในห้องน้ำโดนด่าแน่นอนเพราะห้องน้ำมันจะเละนะครับฝุ่นมันเกาะหนามากบางตัวนี่แบบ อันนี้ไม่ค่อยเยอะให้ดูตัวฝุ่นหนักๆเลยนี่ตัวนี้ก็น่าจะฝุ่นหนัก เนี่ยตรงนี้ เนี่ยดูฝุ่นหนาขนาดนี้นะครับวิธีทำความสะอาดก็ใช้แค่นี้นะครับใช้ผมใช้ของถูกเลยใช้เป็น ตัวเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆน้ำยาล้างจานนะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้ออะไรปินโต <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่ามันถูกมันขวดนึงมันสิบเก้าบาทแล้วมันก็ทำความสะอาดกำจัดคราบมันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ นี่ <laughs> อันนี้คือเรียวๆเลยคืออยากเล่นน้ำด้วยมันร้อนนะฮะอันนี้ก็แปรงสีฟันที่มันแบบไม่ได้ใช้แล้วเป็นขนนิ่มนะครับก็เอาไปลงน้ำเนี่ยเอาไปลงน้ำแล้วก็เดี๋ยว ปัดทำความสะอาดนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับวิธีที่ผมทำนะครับก็เอาหุ่นลงน้ำไปเลยนะครับนี่นะครับให้มันเปียกไปเลยตัวหุ่นเนี่ยนะครับ play arts kai เนี่ยมันไม่มีชิ้นส่วนที่มันเป็น เป็นเหล็กนะครับไม่มีน็อตไม่มีอะไรพวกนี้นะมันก็ลงน้ำลงอะไรได้นะครับแต่ว่าเวลาทำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พยายามให้มันแห้งนะครับใช้ตัวเป่าลมเป่าก็ได้นะครับแล้วเราก็ลงแปรงแบบนี้นะครับใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยนะครับไอ้ที่ผมบอกเนี่ยนะครับลง บนขนแปรงนะครับแล้วก็ขัดไป ไม่ต้องเอาแรงมากนะครับเอาปัดปัดแค่พอให้ฝุ่นมันออกนะฮะเพราะว่าฝุ่นมันไม่ได้ไปโดนอะไรเลอะเทอะมานะครับให้ฝุ่นมันออก พยายามให้ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยมันโดนทั่วตัวหุ่นนะครับมันจะไปกำจัดคราบมันนะครับคราบสกปรก แล้วตัวน้ำยาไม่แพงนะครับคือทำความสะอาดหมดเนี่ยนะครับขวดหนึ่งสิบเก้าบาทยังเหลือๆเลยแล้วก็ คุ้มด้วยนะครับแค่สิบเก้าบาทเองนะครับแล้วพอทำความสะอาดเสร็จเนี่ยลองจับผิวดูนะครับแบบผิวดูสะอาดกว่าตอนก่อนทำเยอะนะครับฝุ่นหายไปเยอะเลย เนี่ยนะครับแล้วก็ที่ผมพยายามนะครับจะคือเวลาเอาออกมาทำความสะอาดข้างนอกเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันสว่างนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นตรงระเบียงผมที่ผมตากผ้านะครับมันจะมีพื้นที่เยอะไอ้ตัวหุ่นเนี่ยบางทีเราทำความสะอาดเนี่ยวันนี้ลมแรง บางทีทำความสะอาดเนี่ยนะครับมันจะมีพวกชิ้นส่วนไอ้พวก detail บางทีนะเราดูไม่ละเอียดนะครับอย่างไปในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีเป็นรูก๊อกอยู่ใช่ไหมรูที่เป็นรูน้ำทิ้งนะฮะบางทีมัน บางทีเราทำความสะอาดเนี่ยแล้วชิ้นส่วนมันหลุดนะครับมันอาจจะหลุดเข้าไปในรูรูน้ำทิ้งนะครับหรือว่ารูน้ำทิ้งมันจะมีอันล่างอันบนใช่ไหมบางทีมันก็ลอยออกมาแล้วก็มันหลุดเข้าไปในรูน้ำทิ้งอันบนอะไรพวกนี้ผมก็เลยชอบที่จะทำความสะอาดด้านนอกนะครับหมายถึงทำความสะอาดบนที่โล่งๆมากกว่าเวลาชิ้นส่วนมันหลุดจะได้เห็นนะครับมันจะได้ไม่ไปไหนไกลนะฮะอย่างตัวนี้ก็มีเป็นเนี่ยชิ้นส่วนพวกนี้นะครับบางทีมันเสื่อมมันก็หลุดออกมานะครับแล้วก็จะมีเป็นดาบนะครับแต่ว่าชิ้นพวกนี้คงไม่หลุดไปไหนไกลมั้งนะครับเนี่ย อย่างนี้ตัวนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองหาตัวอีกตัวหนึ่งเอ่อตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น character จากไอเกมนะครับเกม Gear of War เออตัวนี้หนักมาก นี่นะครับก็ลงที่ตัวผิวก็ได้เลยไอตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยไม่ได้ทำความเอ่อทำความอันตรายผิวเลยนะมันช่วยด้วยนะครับ ช่วยกำจัดคราบมันแล้วก็ช่วยพาฝุ่นออกไปอย่างดีเลย ตัวนี้สวยมากนะครับเนี่ยแต่เหมือนไม่ค่อยฮิตนะคนไม่ค่อยเก็บหรือไงไม่รู้ไม่ค่อยกระแสไม่ค่อยดี ตอนที่ผมสะสมเนี่ยตัวนี้เงียบๆแต่ detail ดีมากนะครับเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูปืนเขาดิ ปืนเบ้อเร่อเลย เนี่ย เนี่ยจับดูแล้วแบบคือมันน่าจับกันเยอะนะครับ ตอนฝุ่นเกาะๆนี่โอ้โหแบบไม่อยากจับเลยอันนี้ผมล้างเป็นน้ำไอ้นี่ก่อนนะล้างเป็นน้ำที่มันเป็นมีส่วนผสมของพวกน้ำยาล้างจานก่อนอันนี้ไรเดนไรเดนเนี่ยนะครับมันจะมีเป็น detail เยอะนะครับมันเป็นชิ้น part เกาะอะไรพวกนี้ด้วย นะฮะถ้าเกิดเราใช้ตัวเป่าฝุ่นอย่างเดียวเนี่ยหรือว่าไอตัวแบบเป็นไอตัวอะไรนะเขาที่ที่ปัดปัดฝุ่นอ่ะนะครับบางทีไม่ออกนะครับใช้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มันก็พาคราบเหนียวคราบมันอะไรออกไปด้วยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เหนียวนะเท่าที่ลองจับดูยังโอเคอยู่เลยตัวชิ้นงานยังโอเคอยู่ ผมจะมีอยู่สองตัวตอนนี้เมื่อก่อนผมมีครบทุกสีเลย ตอนนี้เหลือเป็นตัวงานจีนตัวหนึ่งตัวงานแท้ตัวหนึ่ง ตรงผมเนี่ยจะเป็นจุดที่สะสมฝุ่นเยอะแล้วก็ตุ้มพวกตาม detail ตามตัวอะไรพวกนี้ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับตัวที่ผมบอกว่ามันเสี่ยงที่ detail มันจะไอพวกอุปกรณ์จะหลุดเนี่ยมันจะมีดาบอยู่สามเล่ม เนี่ยแล้วดาบเหมือนจะแบบเนี่ยมันลอยลอยน้ำด้วยนะถ้าเกิดไปใส่บนอ่างล้างล้างจานอ่างล้างหน้าอะไรพวกนี้นะครับที่มันมีรูระบายน้ำทิ้งมันทีมหลุดออกไปเลยก็เสียของอีกนะครับชิ้นส่วนไม่ครบอีกอะไรแบบนี้นะครับก็ล้างแบบอย่างเงี้ย safe safe ถ้ามันไหลๆมันก็อยู่ตามพื้นพวกนี้แหละไม่ไหลไปไกลนะครับตรงนี้ผมซักผ้าบ่อยเมียมใช้บ่อยผมรู้ดี <laughs> นี่ตัวนี้เป็น character จาก Apple Seed นะครับเป็นตัวผู้หญิง สวยมากนะเมื่อก่อนเนี่ยนี่มันมี detail ปืนอยู่ข้างหลังเนี่ยบางทีหลุดออกไปนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันคือล้างอย่างเงี้ยดีกว่านะครับดีกว่าไปล้างในห้องห้องน้ำที่มันแบบไฟไม่ค่อยสว่างแล้วบางทีก็มองไม่ทั่ว นะครับอย่างเงี้ยบางทีมันหลุดไปมันก็ลอยอยู่แค่นี้แหละ นี่ตัวนี้นะครับ Skullface นะครับ character จาก Metal Gear ภาคอะไรวะ อ่า Phantom Pain นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับตอนผมได้มาเนี่ยมันอาการมันก็เริ่มจะเหนียวเหนียวแล้วนะมันเป็นตัวแบบพวกผิวผ้าผิวเสื้อเขาด้านนอกเนี่ยมันเป็นยางมันเริ่มหนึบๆแล้วนะครับผมก็พยายาม save เป็นพิเศษเลยพยายามทำความสะอาดมันบ่อยมากนะครับเพื่อที่จะชะลอการเสื่อมของมันนะครับซึ่งมันก็ช่วยได้นะมันยังไม่เป็นอะไรเยอะนะครับเต็มที่ก็ยังแบบรู้สึกหนึบๆนิดๆนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็พยายามจะล้างให้มันบ่อยๆนะครับมันก็ยังดีอยู่เลยนะครับแล้วนี่ที่หายละ <laughs> อ๋อยังอยู่มันจะมีเป็นกุญแจตรงนี้ด้วยแล้วก็มีหมวกหมวกกระเด็นไปไหนแล้ววะก็นะ อ่ะใช่ด้วย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับสวยนะตัวนี้ แต่ก็ไม่ฮิตนะครับของ Metal Gear เหมือนในบ้านเราไม่ค่อยฮิตนะจะเล่นเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับตัวนี้สวยมากนะฮะนี่อ่ะล้างนอกลายนิดหนึ่งตัวนี้เป็นของ McFarlane นะครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ large size เนี่ยขัดไปเลย ชุ่มๆเลย ตัวนี้ Ninja Cyborg นะครับเป็นงานจีนตัวนี้กว่าจะหาได้มาแทบเลือดตาแทบกระเด็นเพราะว่างานแท้ผมเคยมีมันจะมีสองสีเป็นตัวสีธรรมดานะครับแล้วก็เป็นสีแดงสีแดงจะแพงกว่าแล้วก็ผมขายต่อไปอ่ะแขนหลุดง่ายแล้วว่ะ แล้วผมขายต่อไปผมก็อยากได้อีกว่ะไปเจองานจีนนะครับก็ไปหามาได้โอ้โห กว่าจะหาได้ เลือดตาแทบกระเด็นเอาทำไม แขนมันหลุดง่ายแล้วเหรอ หรือว่ามันหลวม อ้าวแล้วแปรงไปไหนวะ <laughs> เนี่ยแขนหลุดง่ายว่ะเดี๋ยวต้องทำแล้วตัวนี้ กระเด็นไปไหนแล้วเนี่ยประมาณนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะวิธีทำความสะอาดง่ายๆเลย นะครับเนี่ยใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับนี่ ของบริษัทไหนทำวะเนี่ยเข้าสปอนเซอร์เข้าได้นะปินโตนะครับผลิตภัณฑ์ล้างจานกินกีวีกลิ่นนี้ผมชอบ นี่นะครับก็เหลืออีกบานๆเลยเนี่ยล้างเยอะแยะยังเหลืออีกเกือบเกินเนี่ยอยู่ประมาณนี้มั้งนะครับนี่ประมาณนี้นะวิธีล้างนะครับเดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นการดูแลของสะสมของเรานะครับปีหนึ่งทำสักครั้งหนึ่งนะฮะวันว่างหยุดยาวนะครับของพวกนี้มันเป็นวัสดุยาง พี วี ซี นะครับมันมีปัญหากับอากาศบ้านเรานะฮะแล้วก็บางตัวราคา สามสี่ พันก็มีนะครับตัวที่มันแรงๆเนี่ยฮะก็อย่าปล่อยให้มันเสื่อมสภาพไปตามอากาศบ้านเรานะครับก็ดูแลกันนิดนึงนะครับแนะนำนะครับอย่าปล่อยอย่าเผลอนะครับไอ้พวกยาง พี วี ซี พวกนี้นะครับโอกาสเหนียวโอกาสเสื่อมมีสูงนะครับก็เช็คมันนิดนึงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ